เนื้อเงินไม่เข้าจริงๆครับ มา รายการนี้ไปต่อครับแถวสองทับสี่ แถวสองทับสี่เปิดเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบครับ เรียบร้อยครับรายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะพี่รายการที่ยี่สิบเก้าครับเนื้อมหาชนวนหน้ากากกระไหลนาคมีส่วนผสมของทองคำจ้ะพี่เลขโค้ดหนึ่งหกศูนย์สามหลักสามตัวครับ โอ้โห เลขสามหลักสามตัวพ่อแม่พี่น้องมหาชนวนด้วยชนวนพี่บอยพี่นะครับสี่ร้อยบาทพี่ชายขอบคุณมากครับนะครับรายการนี้โยนแล้วครับขอบคุณมากครับพี่ขอบพระคุณที่เมตตาครับพี่ชายเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากกระไหลนาคนะครับมีส่วนผสมของทองคำรายการนี้นำขึ้นมาที่สี่ร้อยบอจ้ะพี่มีใครไปต่อไหมนะฮะสี่ร้อยสิบบาทพี่ตามล่าครับต่อโค้ดนะครับพระราหูอมจันทร์นะครับต่อโค้ดพญานาครายการนี้สี่ร้อยสิบบอสี่ร้อยสิบบอพี่ตามล่ารายการนี้ผมไม่รอแล้วนับสามนับสองนับหนึ่งครับต่ำกว่าแปดร้อยน้องดีใจด้วยแล้วกันเนาะรายการนี้สี่ร้อยสิบบาทนับลิงไปเลยจ้ะพี่โค้งสุดท้ายครับ สี่ร้อยสิบบาทนับห้า สี่ร้อยสิบบาทนับสี่นับสาม ห้าร้อยบาทพี่ เจ อาร์ พี่ เจ ไอ อาร์ รายการนี้นับสองพี่สมภพบอกโยนแล้วขอบคุณมากครับพี่นับหนึ่งนับศูนย์มีใครให้มากกว่าห้าร้อยไหมจ๊ะพี่ถ้าไม่มีน้องขออนุญาตจบการประมูลเรียบร้อยห้าร้อย อย่าว่า ห้าร้อยยี่สิบครับพี่สมภพใช่ไหมนะ อือหือโคตรท่วมเลยบรมท่วมเลยเนี่ยรายการเนี้ย นะครับไม่ข้ามหกร้อย ไม่ข้ามหกร้อยเนี่ยขึ้นใครแอดมิน แอดมินขึ้นใครปักหมุดเลย นะครับห้าร้อยสามสิบครับ ห้าร้อยสามสิบบาทไหมพายเงินไปยังยังไม่เจอเลยพี่ห้าร้อยห้าสิบไม่ทันนะจ๊ะพี่จบไปห้าร้อยสามสิบบาทครับ ยังไม่เจอเลย ห้าร้อยห้าสิบไม่ทันนะจ๊ะพี่จบไปห้าร้อยสามสิบครับ นวะพายเงินยังไม่มาจ้ะพี่นวะพิมพ์สองหน้ายังไม่เจอเนื้อเงินพิมพ์สองหน้ายังไม่แตกเนื้อเงินผิวกระจกยังไม่มาเนื้อเงินลงยาแดงยังไม่เจอจ้ะพี่โอ้โหหลายๆรายการเหลือเยอะมากจ้ะพี่จ๋านะครับยังไม่เจอนะครับพี่อ่ะไปครับรายการนี้ มา อยากให้จบไงนะครับไม่อยากให้ คือ พี่ๆหลายๆท่านเขารอนะมาแล้วรายการที่สี่สิบครับพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วเนื้อทองฝาบาทลงยาดำเนื้อทองฝาบาทลงยาดำรัศมีแดงครับรายการนี้เป็นเรื่องแล้วเลขโค้ด lucky number สี่สองแปดแปดเลขโค้ดสี่สองแปดแปดรายการนี้สองร้อยหกสิบ สี่ร้อยบาทพี่เต๋าสี่ร้อยบาทพี่เต๋าต่ำกว่าหกร้อยห้าสิบผมดีใจด้วยรายการนี้เพราะว่าเป็นลงยาพื้นดำรัศมีแดงรายการเดียวครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับลงยาดำรัศมีแดงนี่คือต้นตำรับตามตำราปีสามสิบเลยนะฮะราชันองค์ดำแห่งท้องทะเลใต้สี่ร้อยบอครับมีใครไปต่อไหมสี่ร้อยบาทที่พี่เต๋าครับพี่เต๋าสี่ร้อยเอานะครับสี่ร้อยห้าสิบพี่หนุ่มล้านนาขอบคุณมากครับพี่รายการนี้น้องเดินเวลานับให้ครับนับสามนับสองนับหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบครับรายการนี้ถ้าไม่มีใครสู้ผมเดินเวลานับลิงไปเลยโค้งสุดท้ายห้าร้อยบาทพี่กิตครับห้าร้อยบาทพี่กิตครับห้าร้อย ห้าร้อยรายการนี้ นับห้านับสี่นับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์ห้าร้อยบาทจบการประมูลโอ้โหห้าร้อยห้าสิบพี่อภิรัตน์ อือหือเป็นเรื่องเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยรัศมีแดงพื้นดำจะพี่หวานเจี๊ยบเลยห้าร้อยห้าสิบครับห้าร้อยแปดสิบบาทพี่กิต โอ้โหไปครับพี่ห้าร้อยแปดสิบพี่กิตครับ พี่กิตห้าร้อยแปดสิบครับโอ้โหไม่ทันแล้วพี่ ไม่ทันแล้วพี่ชายเลขโค้ด lucky number ครับ สี่สองแปดแปด สี่สองแปดแปดนะครับเลขโค้ดสี่สองแปดแปดจ้ะพี่ อ่ะห้าร้อยแปดสิบบาทพี่ชายแคปหน้าจอได้เลยครับพี่กิตขอบคุณมากครับพี่กิต capture ได้เลยจ้ะพี่ เรียบร้อยสามสองหนึ่ง capture สามสองหนึ่ง capture ไปครับ นับแปด รายการนี้นับแปดไปกันตุยรุยกันต่อได้เลย มาดูกันจ้ะพี่ รายการนี้เปิดออกมาเป็นโอ้โหเรียบร้อยครับเหนือสามกษัตริย์พื้นหน้าครับพี่เหนือสามกษัตริย์พื้นหน้าครับ มาแล้ว รายการที่ยี่สิบสี่ครับ สาม เค พื้นหน้า มีส่วนผสมของทองคำด้วยนะครับโอ้โหเสียนเป็นเงินองค์เป็นทองพญานาคเป็นเงินใส่องค์ทรงเครื่องตัดหน้ากับเงินครับรายการนี้เลขโค้ด lucky number สองหนึ่งแปดสี่ครับเลขโค้ดสองหนึ่งแปดสี่ครับพี่สามร้อยบาทพี่โซนิกครับนะฮะสามร้อยบาทพี่โซนิก สามร้อยบาทพี่เพชรไม่ทันใครอยากได้โดดมาเลยพี่แหมรู้ๆกันอยู่รายการนี้ไม่มีต่ำกว่าหกร้อยห้าสิบนะพี่นะ ไม่มีต่ำนะใครอยากได้โดดมาเลยพี่เอ้ยสามกษัตริย์ครับสามกษัตริย์จะพี่จ๋าเป็นเรื่องแล้ว โอ้โห เป็นเรื่องแล้วจะพี่รายการนี้สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทพี่อภิรัตน์ครับนะฮะสี่ร้อยสิบบอไม่ทันรายการนี้เดินเวลานับให้จ้ะพี่นับสามนับสองนับหนึ่งครับรายการนี้นับลิงครับโค้งสุดท้ายห้าร้อย ห้าร้อยแล้วก็ห้าร้อย ห้าร้อยบาทไม่มีใครสู้แล้วนับขิงทิ้งโค้ง สุดท้าย ดีเลยห้าวิรายการนี้ห้าร้อยบาท นับห้านับสี่นับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์ห้าร้อยบอไม่มีใครสู้แล้วจบเลยโอ้โหหวานเลย หวานเลยอย่างนี้ห้าร้อย ห้าร้อยบอหวานเจี๊ยบเลยจ้ะพี่น้องขอแสดงความยินดีด้วยครับห้าร้อยบาทครับห้าร้อยสิบบาทพี่หนุ่มล้านนา โอ้โห ห้าร้อยสิบบอพี่หนุ่มล้านนาครับอ่ะไปจ้ะพี่ ห้าร้อยสิบบาทพี่หนุ่มล้านนาครับ เรียบร้อยกราบขอบพระคุณที่เมตตาครับพี่ มาไปต่อครับนับสิบห้ามาดูกันจ้ะพี่โอ้โหตะกัวยังไม่เจอเลยนับสิบห้ารายการโอ้โหเรียบร้อยครับพระเอกมาแล้ว รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเนื้อโลหะผสมนวะเจ็ดชนิดครับเนื้อโลหะโลหะผสมนวะเจ็ดชนิดหลังชนวนมวลสารครับพี่เลขโค้ด lucky number หกศูนย์สองเก้าครับเลขโค้ดหกศูนย์สองเก้าครับพี่ไปกันต่อครับสองร้อยเจ็ดสิบ พี เอ เอ็ม ครับนะฮะสองเจ็ดพี่โซนิกไม่ทันจะพี่ไปกันต่อครับนี่คือเนื้อสตะผสมนวะโลหะเจ็ดชนิดครับ เป็นนวะพี่บอยด้วยนะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ สองร้อยเจ็ดสิบบาทพี่ เอ เอ็ม สามร้อยบาทที่รักไงจะใครล่ะนะครับพี่บัมไม่ทันสามร้อยราคาชนต่ำกว่าสี่ร้อยห้าสิบผมขอแสดงความยินดีเป็นอย่างสูงรายการนี้นำขึ้นมาที่สามร้อยบาทผมเดินเวลานับเลยพี่นับสามนับสองนับหนึ่ง สามร้อยรายการนี้ส่งสัญญาณนับลิงไปเลยจ้ะพี่โค้งสุดท้ายดีเลยห้าวิสามร้อยบาท ดูนี่พี่จ๋าอย่าให้รักแท้มาทำงานนะสิบบาทเนี่ยเอานะครับสามร้อยบาทครับสามร้อยบอมีใครไปต่อไหมครับถ้าไม่มีใครให้มากกว่าสามร้อยนับห้า นับสี่เรียบร้อยแขนมีขีดหรือเปล่ายังไม่ใช่ครับพี่นับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์สามร้อยบอโอ้โหหลังชนวนมวลสารเลขโค้ดหกศูนย์สองเก้า ใครได้ไปผมดีใจด้วยครับพี่จบการประมูลครับเรียบร้อยเลย สามร้อยบาทจบการประมูลนะครับชุดกรรมการมาเล่นหน่อยนะครับโอ้โหกรรมการเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้พี่ กรรมการตอนนี้โอ้โหพี่ๆเขาตั้งรับกันลืมลำลืมลำไม่มีใครเปิดเลยพี่เอ้ยนะครับ ผมเลยเสียรายวันแรกจริงๆพี่นะครับเห็นไหมล่ะพี่ขนาดพ่อค้ายังพูดร้องรู้งี้กันทุกคนเลยพี่เอ้ย จริงๆเสียดายมากๆเลย นะครับน่าเสียดายมากพวกโอ้โห องค์ลอยเนาะพี่เนาะ องค์ลอยจบราคาสามพันโอ้โหพันห้าอย่างนั้นนะจบ จบแบบเปิดเลยอะวันแรกๆอะโอ้โหเอาไปเอามาวันนี้ เจ็ดแปดพันหายเจ็ดแปดพันหายนะครับเนื้อเงินโอ้โหสุดยอดกันไปเลยพี่สามร้อยบาทพี่ที่รักไงจะใครล่ะพร้อมไหมจ๊ะพี่สามร้อยครับ สามร้อยบาทพร้อมไหมจ๊ะ พี่เอทีทันเหรอเออเหอะพี่เอทีพี่เอทีไม่ทันจ้ะพี่จบไปสามร้อยจ้ะพี่จ๋า สามร้อยบาทเอาไปครับนะฮะ พี่เอเอ็มไม่ทันนะ โอ้น่าเสียดายมากๆเลยเนาะพี่เต่าเนาะนะครับแช่น้ำมันไปแล้วจ้ะพี่นะครับแช่น้ำมันไปแล้ว